House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านอีกแล้วจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านทุกคนก็ต้องใส่ ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้แบบไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินขอใส่ ไอ ดี ให้ทุกคนแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ Save ไอ ดี ได้เลยจ้า ไอ ดี แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะ แอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดกันนะคะ โอเค แต่แอดมินลืมบอกนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่ ไอ ดี ปุ๊บเราจะได้แบบไปถึงหน้าบ้านของเราเลยจ้า เห็นไหมโอเค เวลาเรากดปุ๊บเราก็ถึงหน้าบ้านเลยนะคะทุกคน เพราะว่า ไอ ดี อ่าเกมซากุระของเรามันอัปเดตใหม่นะคะทุกคน ว้าว ตอนนี้แอดมินก็ใส่ ไอ ดี เรียบร้อยแล้ว มันก็ถึงหน้าบ้านของเราเลยจ้ะ โอเค ถึงแล้วนะคะทุกคน น่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ โอ้โห บ้านหลังใหญ่มากๆเลย แล้วก็สวยด้วยค่ะ เห็นไหมอืมสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลย แต่บ้านของเรารู้สึกมืด มันมืดมืดนะจ๊ะทุกคน แต่แอดมินก็เพิ่มแสงให้มันสว่างนิดนึงก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วนะจะแบบเออได้สว่างประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะเดี๋ยวแอดมินก็หาที่ลงก่อนจ้าโอเคลงตรงนี้แหละนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าว้าวตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะทุกคนก็เจอแบบสระว่ายน้ำด้วยทุกคนก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะจ๊ะแต่แอดมินเข้าไม่ลงเล่นก็แล้วกันเพราะว่าวันนี้ใส่ชุดมาสวยมากเลยค่ะทุกคน โอเคส่วนตรงนี้มันจะเป็นแบบโต๊ะนั่งแบบจัดปาร์ตี้นั่งแบบเออกินเลี้ยงอะไรประมาณนี้เนาะหน้าบ้านของเรานะคะทุกคน โอเคหน้าบ้านของเราก็มีสระว่ายน้ำทุกคนตื่นมาสามารถกระโดดน้ำเล่นได้เลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมันจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าว่าข้างในบ้านของเราอ่ะจะสวยหรือเปล่างั้นก็ตามแอดมินมาเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนส่วนข้างในบ้านของเราก็จะมีโต๊ะรับแขกด้วยทุกคนก็สามารถนั่งได้จ้าน่ารักมากๆเลยดูสิโต๊ะรับแขกของเรา สวยสุดๆเลยจ้าโอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะทุกคนเห็นไหม ข้างในบ้านน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแอดมินไปดูฝั่งนู้นก่อนว้าวฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัวของเรานะคะทุกคนก็สามารถแบบทำกับข้าวได้เห็นไหมโอ้โหห้องครัวของเราใหญ่มากๆเลย มีที่ทำกับข้าวแล้วก็ล้างจานด้วยนะจ๊ะส่วนฝั่งนี้ก็ล้างจานได้เพราะว่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่ของครัวของเราก็ต้องใหญ่อยู่แล้วแอดมินดูตู้เย็นนิดนึงก่อนตู้เย็นก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนส่วนตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวทุกคนก็สามารถแบบนั่งทานข้าวได้นะคะกับครอบครัวของเราโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินไปดูฝั่งนู้นก่อนอันนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะทุกคนก็สามารถเข้ามานอนได้ค่ะเตียงของเขานอนแล้วรู้สึกนิ่มสบายตัวไม่เจ็บหลังปวดแอวนะคะ น่ารักมากๆเลยแล้วก็มีตู้ ตู้เสื้อผ้านะคะทุกคนแล้วก็ตู้ ใช่ใช่ใช่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้กระจกด้วยนะคะทุกคนส่วนตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะทำงานของเราทุกคนก็สามารถนั่งทำงานได้โอเค ถ้าไม่นั่งทำงานทุกคนก็สามารถเออดูทีวีก็ได้นะคะเพราะว่าห้องนอนของเราก็มีทีวีแล้วก็มีชั้นวางหนังสือด้วยเนาะ โอเคห้องนอนของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนออกไปข้างนอกดีกว่าเพื่อจะไปรีวิวที่อื่นต่อจ้าอันนี้เป็นห้องอะไรอ๋อเป็นห้องอาบน้ำนะจ๊ะทุกคนก็สามารถเข้ามาอาบน้ำหรือว่าซักเสื้อผ้าได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะน่ารักมากๆเลยแอดมินเขาก็โดดนิดนึงค่ะ โอเคเราก็อาบน้ำไปเลยสิจ้ารออะไรโอ้ยตายแล้วโอเคพอ เดี๋ยวแอดมินก็พากลับไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่านะจ๊ะ โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ๊ะก็ไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวมันก็ออกไปข้างนอกแล้วนะคะทุกคนเพื่อจะแบบ ไปรีวิวที่อื่นต่อจ้าโอ้เขาไปรีวิวชั้นสองดีกว่าเพราะว่าเอ่อชั้นสองเรายังไม่ได้รีวิวนี่นางงั้นก็ตามแอดมินมาเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้นสองแล้วนะคะทุกคนส่วนชั้นสองของเราก็เนาะมีโต๊ะรับแขกเหมือนกันค่ะทุกคนก็สามารถนั่งได้แล้วก็มีแบบเออตู้เก็บของมีทั้งหมดสองที่นะคะสามารถเก็บฝั่งไหนก็ได้ส่วนตรงนี้สามารถแบบโต๊ะรับแขกหรือว่านั่งดูทีวีก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูระเบียงนอกบ้านก่อนส่วนตรงนี้น่าจะระเบียงหน้าบ้านของเรานะคะสามารถออกมาสูดอากาศข้างนอกหรือว่ารับลมเย็นๆจิบกาแฟตอนเช้าเบาๆได้แล้วแต่ทุกคนเลยจ้า แอดมินก็กลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่าว่ามันเข้าไม่ได้โอเคเข้าได้แล้วนะจ้าทุกคน โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ้าเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกดีกว่าโอ้โอ้นี่นี่ว้าวส่วนห้องนี้น่าจะเป็นห้องทำงานของเราโอ้โหน่ารักมากๆเลยดูสิ มีตู้หนังสือด้วยค่ะแล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมโต๊ะทำงานของเราก็ใหญ่มากๆเลยโอ้โหสวยมากแล้วส่วนตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้ะอือหือนั่งไปเลยสิจ้ารออะไร โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะทุกคนก็สามารถนอนได้เห็นไหม โอเคทุกคนส่วนในห้องนอนของเราก็มีทีวีให้ดูด้วยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะมีทั้งหมดก็สองที่ทุกคนก็สามารถเข้าไปนอนหรือว่าดูทีวีก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะแอดมินก็ออกไปข้างนอกเพื่อจะไปรีวิวที่อื่นต่อจ้ารีวิวฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่งนี้แอดมินยังไม่ได้รีวิวว้าวทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะทุกคนก็สามารถนอนได้เหมือนกัน <laughs> ทำไมแอดมินนอนทางนี้ไม่เข้าใจเลย เตียงนอนของเขาก็นอนนิ่มแล้วก็สบายเหมือนกันจ้าแอดมินขอนั่งนิดนึงก่อนอู้นั่งละ โอเคก็สบายเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคแอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคนเนาะโอเคชั้นสองของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะก็ไม่มีอะไรมากแต่วันนี้แอดมินก็พาทุกคนลงไปชั้นล่างดีกว่าเพื่อจะแบบได้ไปรีวิวชั้นล่างต่อนะคะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าจะได้ไม่เสียเวลากันโอเคตอนนี้แอดมินก็ลงมาข้างล่างแล้วจ้า โอเคตอนนี้แอดมินก็ถึงแล้วนะคะทุกคนชั้นล่างของเราโอ้โหสวยงามมากๆเลยจ้าทุกคน โอเคทุกคนส่วนในห้องนอนของเราก็มีทีวีให้ดูด้วยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะมีทั้งหมดก็สองที่ทุกคนก็สามารถเข้าไปนอนหรือว่าดูทีวีก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะแอดมินก็ออกไปข้างนอกเพื่อจะไปรีวิวที่อื่นต่อจ้ารีวิวฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่งนี้แอดมินยังไม่ได้รีวิวว้าวทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะทุกคนก็สามารถนอนได้เหมือนกัน <laughs> ทำไมแอดมินนอนทางนี้ไม่เข้าใจเลย เตียงนอนของเขาก็นอนนิ่มแล้วก็สบายเหมือนกันจ้าแอดมินขอนั่งนิดนึงก่อนอู้นั่งละ โอเคก็สบายเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคแอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคนเนาะโอเคชั้นสองของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะก็ไม่มีอะไรมากแต่วันนี้แอดมินก็พาทุกคนลงไปชั้นล่างดีกว่าเพื่อจะแบบได้ไปรีวิวชั้นล่างต่อนะคะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าจะได้ไม่เสียเวลากันโอเคตอนนี้แอดมินก็ลงมาข้างล่างแล้วจ้า โอเคตอนนี้แอดมินก็ถึงแล้วนะคะทุกคนชั้นล่างของเราโอ้โหสวยงามมากๆเลยจ้าทุกคนอืม ส่วนชั้นล่างของเราก็มีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีห้องครัวด้วยนะ จ๊ะส่วนหน้าบ้านของเราทุกคนก็สามารถเออลงเล่นน้ำได้โอ้โหน่ารักมากๆเลยหน้าบ้านของเราแอดมินไม่อยากไปเลยเพราะว่าหน้าบ้านน่าสวยงามมากๆเลย โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า